สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเมนูหมูมาแบ่งปัน เป็นหมูสามชั้นทอดคั่วกับซีอิ๊ว ยั่วๆเลยค่ะ หิวหรือยังคะ งั้นตามมาเลย ส่วนผสมก็จะมีหมูสามชั้น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว สามอย่างแค่นั้นเองค่ะ ไม่เยอะเนาะ ทุกบ้านก็มีอยู่แล้ว อ้อ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอด ใช้เป็นน้ำมันปาล์มก็ได้ค่ะ เพราะทนความร้อนได้สูง ใช้หมูสามชั้นหนึ่งกิโลค่ะ เวลาซื้อก็เลือกที่หนังเขานิ่มๆ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาหั่น เราจะไม่เอาหนังออกนะคะ ตรงหนังเนี่ยจะเหนียวหนึบๆ อร่อยดีค่ะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกได้ค่ะ หั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อย หนาประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหดลงอีก แต่ถ้าไม่ชอบชิ้นใหญ่ก็ลดลงได้นะคะ ตามชอบ เดี๋ยวตอนท้ายจะเทียบให้ดูค่ะ ว่าเขาจะหดลงแค่ไหน นี่ค่ะ ชิ้นประมาณขนาดนี้ เราจะไม่หมักค่ะ เดี๋ยวหั่นเสร็จก็จะทอดเลย หั่นหมูเสร็จแล้วก็มาทอดกันค่ะ เราจะใช้น้ำมันในการทอดด้วย เพื่อกันไม่ให้หมูเขาติดกระทะ ใส่ไม่ต้องมากค่ะ ให้พอปิ่มๆหมูก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันในหมูก็จะออกมาอีก ไฟก็ใช้ไฟกลางๆค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็เอาหมูลงเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน อันนี้เป็นเทคนิคเคล็ดลับเลยนะคะ น้ำมันจะไม่กระเด็นมาก จะแค่ปุ๊บปะอยู่ในกระทะแค่นั้นเองค่ะ จะไม่กระเด็นออกมาข้างนอก แช่ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนก็คอยมาคนค่ะ คอยคนเป็นระยะระยะตลอดนะคะ หมูเขาจะได้สุกทั่วถึงกัน ตอนคนเนี่ยก็ใช้ตะหลิวขูดไปให้ถึงก้นกระทะเลยค่ะ เพราะบางทีจะมีหมูติดอยู่ น้ำมันยังขุ่นอยู่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำในหมูยังออกมาไม่หมด ก็คนไปเรื่อยๆแล้วค่ะ อย่าปล่อยทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ติดก้นกระทะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่คนมาเนี่ยน้ำมันยังไม่กระเด็นเลยนะคะ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักเรามาดูกันใหม่ค่ะ เหลืองแล้วค่ะ ใกล้จะได้ละ เราจะไม่ทอดให้แห้งมากค่ะ เดี๋ยวเนื้อมันจะแข็งเกิน แต่ถ้าใครชอบให้แห้งมากกว่านี้ก็ทอดต่ออีกได้ค่ะ เหลืองสวยดีละ น้ำมันก็ออกมาเยอะเลย ใสไม่ดำด้วย เอาไปทอดต่อได้อีกสักสองรอบก็ได้นะคะเนี่ย น้ำมันไม่กระเด็นค่ะ แต่ก็มีปุ๊บปะอยู่บ้าง แค่นี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นเลย นี่ค่ะ สุกประมาณนี้ เนื้อจะไม่แห้งมาก เวลาทานเนื้อก็จะไม่แข็งค่ะ หนังก็จะยังนุ่มๆอยู่ เดี๋ยวจะไปคั่วกับซีอิ๊วก็จะใช้กระทะใบเดิมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปเทน้ำมันออกก่อน น้ำมันยังใสอยู่เลยค่ะ หอมด้วย น่าเอาไปเจียวกระเทียม มีเศษเนื้อเศษหนังติดอยู่ก้นกระทะ ก็ขูดออกบ้าง แค่นี้ก็พอละค่ะ ทีนี้ก็มาเทียบขนาดหมูก่อนทอดแล้วก็หลังทอดดูกันค่ะ ก่อนทอดชิ้นขนาดนี้ พอทอดเสร็จแล้วชิ้นขนาดนี้ หดลงไปหนึ่งในสามส่วนได้ค่ะ แต่ถ้าทอดได้แห้งกว่านี้อีก ก็จะเหลือครึ่งต่อครึ่งเลย ถ้าเราอยากได้ชิ้นขนาดไหน ก็เผื่อในส่วนที่จะหดลงไปด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาทำหมูกันต่อค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ เอาตามที่มีเลย แต่ว่าเรายังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว หรือจะใช้เป็นซอสปรุงรสแทนก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็เปิดไฟได้เลย ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เอาหมูลงคลุก ทีนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนกว่าน้ำซอสแห้ง ให้มันเคลือบหมูทั่วๆเลยค่ะ ระวังเรื่องไฟด้วยค่ะ ถ้าไฟแรงเกินน้ำตาลก็จะไหม้ได้ คั่วไปค่ะ ใจเย็นๆ แป๊บเดียวก็เสร็จละ หมูกิโลหนึ่งหดลงเหลือแค่นี้เองค่ะ น้ำซอสงวดลงแล้ว ใกล้จะได้แล้วค่ะ สีสวยเชียวค่ะ หอมกลิ่นซีอิ๊วกลิ่นน้ำตาล เมื่อก่อนอากงทำให้ทานบ่อยค่ะ ตอนนี้ทำทานเองก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เอาประมาณนี้ละค่ะ น้ำซอสเคลือบหมดละ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ไปจัดจานกันค่ะ หิวแล้ว เสร็จแล้วค่ะ หมูสามชั้นคั่วกับซีอิ๊วกับน้ำตาล รสชาติก็จะเค็มๆหวานๆ ทานกับข้าวรสก็จะพอดีเลยค่ะ ไม่เค็มมาก จะทานกับข้าวต้มหรือกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ หมูนุ่มค่ะ ไม่แข็งมาก ในส่วนของหนังตอนที่สุกลงมาใหม่ๆ จะนุ่มมากเลยค่ะ พอทิ้งไว้ก็ยังจะนุ่มอยู่ แต่จะนุ่มแบบเหนียวหนึบๆ คนที่ฟันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยก็อร่อยเลยค่ะ ไม่ชอบหนังก็เลาะออกได้ค่ะ ถ้าไม่มีหนังตอนทอดนี่สบายเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมันกระเด็น ถ้าทานไม่หมดก็แบ่งใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็น เวลาจะทานก็เอามาอุ่นหม้ออบลมร้อน ก็จะอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ลองทำทานดูค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ลืมเรื่องแคลอรี่ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเบิร์นออก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คุณนายเข้าครัว แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ